มาเล่นลอตโต้กันนะคะ มาขูดหวยค่ะ มาขูดหวยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของชะนีมีชีสโอเค วิดีโอนี้นะคะเนื่องมาจากว่าเมื่อวานเนี่ยออกไปนอกบ้านแล้วออกไปซื้อของค่ะ แล้วทีนี้แบบเฮ้ยผ่านอันนี้ เรื่องดวงเรื่องโชคมันต้องมี คือผ่านจุดที่เขาขายเล่นลอตเตอรี่นะคะ หรือว่าภาษาฝรั่งเศสก็คือแบบลอตโต้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีแบบลอตโต้อย่างเดียวนะคะ มันก็มีขายหลายสิ่งเลยนะคะ อย่างเช่น ที่แบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในการขูดอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งแบบ2ยูโร5ยูโร แล้วก็มีประเภทแบบทายผลฟุตบอลอย่างนี้นะคะ คือหยิบมาให้ดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็แบบเป็นเล่นลอตโต้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือให้เลือกเลข2ถึง10 เลขอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เลยนี่นะคะรางวัล2ล้านบาทเป็นลอตโต้เหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีให้เลือกอะไรต่างๆนานาแบบรายละเอียดเยอะมาก เดี๋ยววันหลังนะคะ จะมาแจกแจงให้ดูนะคะ ที่ฝรั่งเศสเล่นง่ายมากค่ะ การพนันเป็นสิ่งถูกกฎหมายมีคาสิโนอะไรต่างๆ สามารถเล่นลอตโต้ได้ทุกวันทั้งแบบขูด อีแม่นะคะก็เลยซื้อแบบนี้มาค่ะนี่ค่ะเป็นแบบขูดนะคะ อันนี้ราคา5ยูโรซึ่งไอ้แบบขูดเนี่ยก็มีแบบโอ้ยเป็น10 10ชนิดเลยค่ะ คือเอาเป็นว่าอยากเล่นตอนไหนก็เล่นได้นะคะ ที่ฝรั่งเศส หรือมีร้านโดยเฉพาะให้ไปแบบเล่นเป็น gambling อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือให้เข้าไปแล้วแบบจะไปแทงฟุตบอลไปแทงม้าไปแทงอะไรต่างๆ การแข่งขันอะไรต่างๆที่ ฝรั่งเศสเขาจัดนะคะ ก็ถูกกฎหมายค่ะสำหรับที่นี่นะคะ รัฐบาลเป็นประกันเอ้ยอันนั้นไม่ใช่ อันนั้นบ้านเราลอตเตอรี่ โอเค เฮ้หนูเล่นลอตเตอรี่ไหมลูกอ่ะเล่นกับแม่ โอเค <laughs> เล่นไหมลูก ลูกเขินกล้องค่ะวันนี้ คือนางกำลังกินอยู่ค่ะ ก็เลยพาเข้ากล้องมาด้วยโอเคสำหรับอันนี้นะคะ อุปกรณ์ในการเล่นค่ะง่ายมาก นั่นก็คือ เหรียญค่ะ เอาไว้ขูด ในใบนี้นะคะนี่เลยเขาบอกว่ารางวัลมีตั้งแต่5ยูโรจนถึง500,000ยูโร 500,000ยูโรนี่คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะ5ยูโร 500,000 ยูโรนะคะก็คิดเป็นนี้เลยค่ะ 17,500,000 ค่ะตะดานเราจะได้175 บาทหรือ 17,500,000 นะคะมาดูกันค่ะ ส่วนอันดีนะคะด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีเลขอยู่5ตัวซึ่งเราก็ต้องขูดเป็นอันดับแรกนะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะมาขูดในวงใหญ่สี่เหลี่ยมตรงนี้แหละแล้วก็ถ้าตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะคะมาตรงกับตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะถูกรางวัลค่ะท่านผู้ชมมาขูดกันเลยค่ะมาขูดกันไหมลูก ขูด มาขูดกัน นี่เลยค่ะมาขูดอันนี้ก่อนเลย5ตัวเด้อ เลขนำโชคเลขแรกนะคะ37ค่ะ เลขนำโชคเลขที่2นะคะ35ค่ะมาเลขตัวนี้ค่ะเลขนำโชคเลขที่3นะคะ24ค่ะ มาดูเลขที่4กันค่ะ เลขที่ออก ตะดามปะดำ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 30ค่ะ เลขสุดท้ายค่ะเลขที่5 19ค่ะท่านผู้ชม19ค่ะ เลขนำโชค5เลขนะคะก็มีเลข35 37 24 30แล้วก็19ค่ะมาลุ้นกันค่ะมาช่วยอีแม่ลุ้นหน่อยค่ะว่าอีแม่จะได้17ล้านหรือว่า175บาท มาขูดแถวแรกกันค่ะนี่เลยเฮ้ย เลขที่ออก21ค่ะถ้ามีเลข21ในช่องนี้นะคะอีแม่ก็จะได้100,000 ยูโรค่ะ เดิมแต่ไม่มีค่ะท่านผู้ชม เลขถัดไปค่ะเฮ้ยมี9 19 49โอ้ เลข9ค่ะ ถ้ามีเลข9นะคะ อีแม่ก็จะได้ 1,000 ยูโรค่ะ มาดูตัวต่อไปค่ะ ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย25ไม่มีค่ะ25ก็ไม่มี ถ้ามีเลข25นะคะก็จะได้ 1,000 ยูโร เลขถัดไปเฮ้ย29นี่นะคะถ้ามีเลข29นะคะก็จะได้5ยูโรแต่ไม่มีค่ะ โหย เบอร์ต่อไปค่ะเฮ้ยลุ้น มีเลข0ค่ะมีเลข0โผล่มา30เฮ้ย เฮ้ยโอ้ไม่ใช่ละค่ะเป็นเลข40ทำไมไม่เป็นเลข30อ่ะ ถ้า30นะคะแม่ก็จะได้20ยูโรค่ะ แถวแรกผ่านไปนะคะอกหักรักคุดตุดเหมินมากไม่ถูกค่ะไม่ถูก มาลุ้นแถว2ค่ะเหลือแถว2 3 4ฉันต้องได้ฉันต้องได้ แถวที่2กันค่ะ แหม13โอ้ยไม่มีค่ะท่านผู้ชม ถ้ามีเลข13นะคะก็จะได้100ยูโร ฮึบ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย23ที่ลงท้ายด้วย3ไม่มีเลยค่ะ ต่อไป เฮ้ย37เลข7เฉยๆค่ะเฮ้ย โอ้ย โหยนี่นะคะถ้าได้เลข23นะคะก็จะเจอแจ็คพอตค่ะ23 500,000ยูโร แต่ไม่มีค่ะ โอเคเลขถัดไปนะคะ โอ้เลข8โอ้ไม่มีเลยค่ะ เลข8นะคะไม่มีค่ะงั้นมาดูเลขสุดท้ายค่ะของแถวที่2นะคะ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ4 24โอ้โห34ค่ะโอ้อะไรเนี่ยโอ้ย นี่จะเป็นเลข24นะคะอีแม่ก็จะได้500,000ยูโร17ล้านค่ะ17ล้าน อ่ะมาแถวที่3ค่ะ โชคลาภโชคลาภโชคลาภจงมาโชคลาภจงมา พลาดหวังไป2แถวแล้วนะคะเหลืออีก2แถวค่ะโชคลาภจงมาโลกชาติมาหน่อย สาธุ โชคลาภจงมาโชคลาภจงมาตาดา 24ฮึบโอ้ย28อดค่ะ ต่อไปนะคะ 10,000 ยูโรเลขอะไรเอ่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย17ค่ะ17โอ้ยไม่มีอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมแถวที่4ค่ะแถวที่4เฮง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  นี่นะคะ มาดูรางวัลข้างล่างกันก่อนค่ะ อันนี้นะคะ500ยูโร50ยูโรค่ะ50ยูโรค่ะ 20 ยูโรค่ะ แล้วก็ 10 ยูโรค่ะ มาดูเลขข้างบนกันค่ะ 30 37 35 30 37 โอ้36 โอ้โหทำให้ใจเต้นแรงนิดนึง 4 24 24 โอ้โห 4 โดดมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อ๋อ39ค่ะ ไม่มีอ่ะ นะ20 ยูโรความหวังสุดท้าย เกือบสุดท้าย ความหวังเกือบสุดท้ายค่ะ ฮึบ2อ๋อ22โอ้ยทำไมไม่ใช่24เหลือ10 ยูโรค่ะ เพื่อได้8โห ไม่มีแล้วค่ะโผล่มา8อย่างนี้นะคะ18ไม่มี ผิดหวังน้ำตาซึมค่ะ นี่นะคะ ก็มันเป็นดวงนะคะ เคยเล่นอย่างนี้นะคะ ลงทุนไป5ยูโรก็ได้กลับมา20ยูโรค่ะ โอ้ยก็ยังดี แต่วันนี้ค่ะ ดวงไม่ดี ดวงเจ๊ง ดวงไม่เฮงค่ะ เสีย5ยูโร เสีย5ยูโรค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นใหม่ ฉันไม่ยอมแพ้ ฉันไม่ยอมแพ้ เราต้องได้เอาวะ17 ล้านค่ะ 17 ล้านท่องไว้ 17 ล้าน รางวัลสูงสุด ถามว่าคนฝรั่งเศสเล่นไหมเล่นค่ะ เล่นเยอะด้วย บางคนคือแบบไปสิงสถิตอยู่กันที่ร้านทาบาก็คือแบบร้านขายกาแฟ ร้านขายบุหรี่ แล้วก็จะมีพวกนี้ขายนะคะ นั่งขูดนั่งลุ้นหวย นั่งลุ้นบอลแทงบอลกันทั้งวันเลยค่ะ บางคน ถามว่าคนเอเชียโดยเฉพาะคนไทยเล่นไหม ตอบเลยค่ะว่าเล่นค่ะ คือก็อันนะเล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่าอะไรอะหยอกดวงหยอกดวงให้มัน กระตุ้นดวงนิดนึงเผื่อถูกค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอไปเช็ดน้ำตาก่อนเสียไป5ยูโร175 บาท เศร้าอย่าลืมติดตามวิดีโอต่อๆไปของอีแม่ชะนีด้วยนะคะ เดี๋ยวนี่แหละจะมาแชร์การเล่นหวยเล่นลอตโต้ ทั้งแบบออนไลน์ไปเล่นที่ร้านหรือว่าสามารถเล่นได้บนแอปพลิเคชันเลยนะคะ โอ้โห ช่างง่ายดายอะไรอย่างนี้ที่ฝรั่งเศสนะคะ เล่นกันได้ทุกวัน มีให้แทงทุกวันแล้วก็เป็นหวยรัฐบาลถูกต้องตามกฎหมาย เป็นลอตโต้ที่แบบไม่ได้เป็นหวยใต้ดิน หวยเวียดนาม หวยลาวอะไรแบบบ้านเราอะนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ À bientôt.